ค่ะกับสวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่แฟนช่องแตงโมพารวยค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ แตงโมพารวยกับสิมาซอง ที่
ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง
สถานที่ที่สิสร้างแดนนรกสวรรค์เนาะค่ะเนาะค่ะ ที่แม่ครู
ไม่สนับสนุนเรื่องการพนัน
สิพา ลูกศิษย์ลูกหาพา FC สายบุญสุผู้สุคนร่วมสร้างเนาะค่ะเนาะค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบุญรวย
กะ ใจ
เอางวดนั้นมันก็
เจวันเนาะค่ะเนาะค่ะก็สิได้มาจุดธูปขอโชคขอลาภ เพื่อปู่ให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะค่ะ
เพื่อเป็นอาหารรายวันมื้อนี้เนาะมื้อแลงนี่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ก็
ของต่างประเทศเนาะ
ตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันเนาะค่ะเนาะขอให้องค์ปู่ พญานาคโผดภายลูกหลานให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะจึงได้ก็รอติดตามเลขธูปเนาะค่ะเนาะค่ะเจวันก็ได้จุดแล้วค่ะ
ผักบัวเขียนใส่ธูปนี่ล่ะ
ค่ะทางช่องทางทีมงานก็พยายามหา ตัวเลขให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะค่ะ เพื่อปู่ให้โชคให้ลาภได้มาเฮ็ดมาสร้างไปนำกันค่ะ ค่ะก็รอลุ้นตัวเลขไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ องค์ปู่คือสิบ่ใจดำดอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าองค์ปู่ก็ให้โชคไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ
แม่นค่ะ
ส่องตอนใดก็ได้ค่ะ งวดใดก็ได้ทุกงวดเนาะค่ะเนาะ
แม่น งวดว่างหันเนาะค่ะเนาะเลข3
ค่ะ
ขึ้นตัวใหญ่กับหาอยู่ใต้นี่ก็บ่เห็น
ค่ะ
ถ้าก็ไปจับใส่ก็ไปจับใส่บ่ถูก
ค่ะ
เอ้าคือขึ้นมาไวแท้
เอา ค่ะเมืองเกิงเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ
อ๋อค่ะ
สาธุเนาะค่ะเนาะ ซีมาแล้วค่ะ
สาธุปู่เขียนใส่นี่ล่ะ
อ้าวสี่มาแล้ว
ค่ะระหว่างรอเลขธูปแตงโมพารวยกับสีซอง อยู่พญานาคให้ FC เนาะค่ะเนาะค่ะเพื่อ FC
มันบ่มีตาเด้เดี๋ยวนี้
เห็น
มันบ่มีตาคือผมนี่ดิ
มีอยู่มีบ่
บ่
มีอยู่แต่ว่าเพิ่นอันนี้เด้อค่ะเพิ่นน่ะลูกแก้วใหญ่ แต่ว่าดวงตา
บ่มันมีตาเด้
เพิ่นอาจสิแบบว่าอันนี้ไง มองละไปนี่แล้วก็ต้องบูรณะใหม่
ไม่คู่ไปแบบก็บอกกันว่า ที่ปูกันได้หลายมือ
บ่คือมีธุระต่อค่ะ
เนี่ย ลงมาแล้วเจวัน
สายบุญปู่หลายได้มาเรื่อยๆ
อืม
ค่ะรอเนาะค่ะเนาะรอนำกัน งวดนั้นเราก็ได้อยู่เด้เนาะว่าบ่พากันเบิ่งดีๆเนาะ53ว่าแต่เลข3บ่ยังยิ้มเห็นบ่เลขว่าแต่31โตข้างหน้าเราบ่พากันเบิ่งเลข5โตบักใหญ่หนึ่ง
เพิ่นไอ้ยิ้มเพิ่นมักหนึ่งเนาะ <laughs>
<laughs> 13
ค่ะ
อายุเสี่ยเอกเนาะพ.ศ. เพิ่น2533เนาะ แต่งวดนี้ฟังดีๆว่าปู่ให้ไปชั่งน้ำหนัก แต่ว่า ก็สิบ่คืออันนั้นบ่ให้เอารถมาเจิม
อืม
เอาก็เฮ็ดตามสัญญาก็เอาพ่อก็บอกให้เอาไปเจิมก็ถูก ก็ตัวก็บอกให้เอาไปเจิมก็ต้องแม่นบ่ค่ะแล้วให้ไปชั่งน้ำหนัก
อืม อืม
ก็ชั่งมันตัวก็สร้างมันตัวน้ำหนักสิเกี่ยวหยังกันกับเลขเนาะพ่อบอกไปชั่งน้ำหนัก <laughs>
อื
ค่ะ
บ่แน่แล้วกันเนาะ
ม
นี่ล่ะ อ้าว2มาแล้วค่ะ
ที่สองกันมาชวน
42เอาเสียจวนให้เท่าใดว่าหั่นน่ะ
ที่เจจวนให้240 540
240 540ค่ะเสียจวน
ค่ะ
ค่ะรุ่นตัวสุดท้ายไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
อาจเป็นอาหารรายวันมื้อแลงก็ได้เนาะ
ครับ เด็กง่ายก็ให้ลูกกูเอ้ย
สิได้มาสร้าง สิได้สร้างค่ะ โอ้ยเบิ่งหม้องนี้นี่เนาะเลข5นี่เนาะ <laughs> อืม
ค่ะ FC ทางบ้านก็แคปแล้วก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ เพื่อปู่ให้โชค FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ
แต่หม้องหั้นก็เห็นคือเก่าเนาะ หม้องหั้นก็เห็นเป็นเลขเก้าคือเก่าเนาะอยู่ในเนาะ เป็นเลข3ชื่อจังข้างเทิงเลข3ก็จังเลข0บ่ มันกับเลข1อยู่ท้ายน่ะอยู่หม้องลิ้นเพิ่นกระดุกอยู่นี่31 531
เอ๊ะเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยมาเบิ่งหน่อยยิ้มมาด้วยให้เบิ่งหน่อยค่ะ
ปู่บอกอยู่เด้อค่ะว่า ออกแล้วก็ออกอีกได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะ
อืม
ปู่บอกเมื่อเช้านี้ค่ะทะเบียนรถ สายบุญ
เจแตงโมครับเจวันเจาะช็อตเด็ดเลยครับ อยู่องค์ปู่พญานาคอยู่วัดปู่เทท่องอยู่ประตูนรกสวรรค์เนาะครับเนาะ
แต่ว่า มันตีความหมายปู่น่ะมันก็ตีได้อยู่แต่ว่าบัดฮอดมื้อเพิ่นลืมเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าปู่บอกว่า ปืนเนี่ย.38นี่
ค่ะ
ยิงหัวแม่สมพรบ่จ่อใส่หัวแม่สมพรแต่ว่า
ค่ะ
งวดว่างหั้นปู่บ่เว้าถึง.38แต่ว่าเว้าแต่ M16 เพราะว่า M16 ก็เป็นปืนคือเก่าคันปู่พกปืน M16 มันก็เป็นปืน
ยิ่งแม่หัวแม่สมพรตายเลยเนาะอยู่หกก็ได้
แม่
บอกเท่เดียว
แม่นเว้าต่อเว้าดู๋อยู่ค่ะแต่ว่าพก M16 นี่
ครับ
คือ ปืนนี่ M16 ก็เป็นปืนเดะยิ้มแล้วรวย
ครับ ปืนแล้วเนาะครับ
เราบัดนี้ว่าก็เลยว่าปู่อาจสิบ่เว้า38ออกมางวดว่างหั้นเนาะ
ครับ
ก็เลยเว้าแต่ M16 ออกมาก็สิคืองวดนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
งวดนี้ คันมันเว้าไปมันก็ย้านซื้อบ่ได้ หรือสิขายใกล้ฮอดมื้อก่อนจั่งซี้นะ หรือบัดนี้ FC ก็สิบ่ ก็อยากรู้แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออั่นไม้เท้านั่นล่ะค่ะปู่เอิ้นหาไม้เท้าเดะปกติสิบ่เอิ้นหาแม่นบ่ค่ะ
เอาไม่เท่านี่ไม่เท่า
ค่ะ
ปู่โสมนี่
งวดได้ไม่เท่ามานี่17 บ่กี่วัน
เพราะว่า ปู่โสมเนี่ย เอิ้นไม้เท้าเอาไม้เท้ามาให้พ่อจั่งซี้นะค่ะ
เออแม่น
พ่อเอาไม้เท้ามา
เอาหลาย
พ่อเฒ่าหลายเดะว่าซั้น
เอาหลาย
เฒ่าหลาย เฒ่าน่ะ ทุกคนก็ตีว่าเป็นเก้าแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ไม้เท้าก็เป็นหนึ่งแต่ว่าปู่อาจสิบังไว้ก็ได้เพราะว่าตอนที่ไม่ปู่บอกให้แม่สมพรเอาไม้เท้ามาให้ครบนี่คือเลข17
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า17
อย่าลืมว่าปู่บ่เว้าตัวนี้ออกมา
เอาไม้เท่ามา
อาจสิบังไว้ก็ได้ยิ้มแล้วรวย
ค่ะ
ครับ
อาจสิบังไว้ก็ได้ที่ปู่บ่เว้าถึงแต่ว่าคันเราเว้าออกไปแล้ว
แม่น
สิดังบ่จั่งซี้นะค่ะลอตเตอรี่หาจับไว้ทันบ่จั่งซี้
แล้วปู่สวมบอกเอาไม้เท่ามาเนาะหมู่บ้านเนาะ
เอ้า บ่แม่นเป็นสี่คือกันติบัดนี้ สี่รึหกบัดนี้242
242
โอ้424
424เลขหาบ
เลข24เสียอยู่
ค่ะเนาะ เสี่ยจวนค่ะ
ฝันตั้งแต่งวดที่แล้วเด้เสี่ยจวน
ค่ะ
อืม
เรียกจวน00แล้วเลยมันงวดนี้ก็ได้
กับ4กับ 240
ครับ 240กับ540
อันนี้ 2 24เด้อค่ะ 244 424โอ๊ยเว้าไปแล้วก็ได้
แม่นครับ ครับ
เว้ากลับไปกลับมาอยู่
24เป็นเลขตัวที่ยิ้มเราด้วยได้รางวัลที่5ตัว
อืม เดี๋ยวเราไปหาจับไว้เนาะค่ะเนาะ424บ่แน่อาจเป็นเลขท้ายสามตัวก็ได้เดะ
ค่ะ เลขท้ายสามตัวเลข
เออ
หรือว่าเลขหน้าก็ได้
หน้าเลขหลังค่ะ
ครับ
ไปหยิบไปจับไว้เนาะค่ะเนาะค่ะ
นี่ค่ะ เจ๊แตงโมสามตัว เดี๋ยว
ค่ะ จุดธูปปู่ก็ได้ อยู่ นี่เนาะค่ะเนาะค่ะ ที่แม่ครูว่าสิพาสร้างแดนนรกสวรรค์เนาะค่ะเนาะค่ะ เจวันก็ได้มาจุดธูปขอองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะเนาะค่ะ
เดี๋ยวเป็น ที่มองนี้เห็นว่าแตงโมนี่ มองเป็นนรกสวรรค์
ค่ะ
ครับก็เป็นที่มองนี้แหละครับ
เดี๋ยวปู่ให้โชคเนาะค่ะเนาะค่ะ จั่งใดก็ไปหยิบไปจับไว้เนาะค่ะ 424เนาะค่ะ เป็นเลขที่จุดธูปขอองค์ปู่ ได้เนาะค่ะเนาะค่ะ เจวันก็ลองจุดธูปเสี่ยงทายเทียบปู่ให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะค่ะ ว่ามันมหาเฮงว่าไปละ
นะ
ว่ามันมหาเฮงไปแล้วสนอ
ก่อนลงคลิปอยู่
ชัดเจนหรือยัง โอ้ 4ค่ะ ชัดเจนแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ แตงโมกับสีซ่องให้ FC ทางบ้านเบิ่งคักๆเนาะค่ะ
ดับไฟก่อนนะคะสิไหม้ ปู่เพิ่นเขียนให้แล้ว
หลวงพ่อ คือหลายองค์เลยเนาะ
ค่ะ FC ก็แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะค่ะ
มาแล้วนะคะเสียจวน
424ค่ะ
ลงเร็วแต่ว่า
ค่ะ แตงโมพารวยกะ ขอขอบคุญขอบคุณเนาะค่ะเนาะค่ะ ที่กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ทางช่องแตงโมพารวยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะก็ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอให้มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภสุขทุกคนเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สำหรับ เหรียญปู่ฤาษีหลังแตกเนาะค่ะเนาะค่ะก็ยังเหลืออยู่เด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับ FC ที่ยังบ่ได้บูชาเนาะค่ะเนาะค่ะ
เอามื้อนี้วันพระบ่
เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปค่ะ ค่ะมื้อนี้วันพระเนาะค่ะเนาะค่ะ แนวทางปู่กะ
หากล้องครับกูได้รู้เรื่อง โอ้ยบักเสียอีก
บ่แม่นของน้องหญิง
เอา เอาจ้าให้เอกกันละค่ะ
ของน้องหญิงตัวน่ะ อีนัทซ่า
ค่ะ ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยก็สิขอกราบสวัสดีค่ะ